เอ็นดูเขาเอ็นเราขาด ต่อไปนี้ฉันก็จะไม่ใจดีกับคนเช่าคนไหนทั้งนั้นแล้ว เป็นเพราะอะไรรู้ไหม นี่คือเหตุการณ์จริงของเจ้าของคอนโดแบบฉันที่ปล่อยให้คนเช่ามาเช่าห้อง เรื่องก็มีอยู่ว่า ฉันมีคนเช่าคนหนึ่งมาเช่าห้องฉัน และทีนี้นางก็ชอบจะจ่ายไม่ตรงเดือนและไม่ตรงวันที่กำหนดที่จะต้องจ่าย และในตามที่ฉันได้ตกลงกันกับนาง ก็คือว่านางต้องได้จ่ายค่าเช่าห้องให้ฉัน เดือนละ 4,000 บาท ทุกวันที่ 25 และทีนี้มันก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น คือ มาวันหนึ่งนางเกิดป่วยรถล้ม และนางก็ค้างค่าเช่าเรา และนางก็แบบเดือนนี้จ่ายเดือนนี้ไม่จ่ายอะไรแบบนี้ และพอมาเมื่อวานนี้วันที่ 25 พฤษภาคม นางก็เลยส่งเงินมาจ่ายให้เรา 3,000 บาท ทั้งๆที่ค่าเช่าห้องเรา 4,000 และทีนี้เราก็เลยบอกกับผู้เช่าไปว่า ทำไมส่งมาให้แค่นี้ เธอยังค้างค่าเช่าห้องฉันตั้ง 3 เดือนเลยนะ ถ้าแบบยังไม่ได้นับที่นางโอนตังมาจ่ายครั้งล่าสุดน่ะ มันจะเป็นประมาณ 4 เดือน ตั้งแต่เดือนเม แป๊บหนึ่งนะ ลืม ตั้งแต่เดือนไหน ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนมาถึงเดือนพฤษภาคม นางก็จะค้างค่าเช่าห้องเราประมาณนี้ สรุปนางก็บอกว่า นางไม่เคยค้างค่าเช่าห้องเราแบบเกินเดือน 2 เดือนขนาดนี้ แต่เราก็เถียงกันกับนางไป เราก็บอกให้นางเอาหลักฐานมา เพราะว่าเวลานางจะจ่ายค่าเช่าห้องใช่ไหม มันก็จะมีสลิปการโอนเงิน แล้วก็ใบเสร็จที่เราส่งให้นางทางไลน์เป็นลายลักษณ์อักษร ทีนี้นางก็หามาสู้กับเรา เราก็อธิบายให้นางฟังเลยนะว่า ที่เธอส่งมาให้ฉันเดือน เมษา เดือนเมษาวันที่8เดือนเมษายนวันที่8ที่เธอส่งมาจ่ายค่าเช่าห้องฉันเดือนเมษาวันที่8 1,500 บาทและ25 เมษา 2,000 บาท และ ก็25 เมษาอีก 1,500 บาท และยอดรวมทั้งหมดก็คือ 5,000 บาท และเราก็บอกนางนะว่า ที่นางส่งมาให้เราเดือนเมษาเราก็ต้องเอาของเดือนเมษาไปใช้หนี้เดือนมกราคม 2525 ที่นางยังติดค้างค่าเช่าห้องเราที่ยังไม่ได้จ่ายกับเรา และเราก็บอกว่าและ ที่นางส่งมาให้เรายอดรวมทั้งหมดคือ 5,000 เราก็จะ เอา ยอดนี้ไปใช้หนี้ให้กับเดือนมกราคมที่นางยังไม่ได้ชำระค่าเช่าเรา เป็นเงินจำนวน 4,000 บาทและอีก 1,000 บาทเราก็หักมาใช้ของเดือน กุมภาพันธ์ 1,000 บาท แต่วันนั้นนางก็เข้าใจแล้วนางก็บอกว่าโอเคนางไม่ลืมแต่พอ นานมา จากเดือนกุมภาพันธ์มาอ๋อไม่ใช่เดือนกุมภาพันธ์จากเดือน เมษายนมา จนถึง เดือน พฤษภาคมวันที่ 25 นางกลับมาบอกว่านางจ่ายให้เราทุกเดือน และ นางบอกเราว่า นางไม่เคยค้างค่าเช่าห้องเรา3 เดือนทั้งที่เรามีหลักฐานให้นางอะไร เบ็ดเสร็จเรียบร้อย สรุป เถียงกันไปเถียงกันมา ฉันก็เป็นคนขี้สงสารคนง่ายเหมือนเดิม นางก็เลยข้อสรุปว่าโอเคถ้าอย่างนั้น นางจะขอจ่าย วันเมื่อวานน่ะ 3,000 แล้ววันนี้ อีก 1,000 เป็น 4,000 แล้ววันที่ 15 นางก็จะจ่ายอีก 4,000 ให้มันแล้วๆกันไปได้ไหมกับค่าเช่าที่นางค้างเรามาตั้ง3 เดือน สรุป มันก็เข้าเนื้อเรา เราก็จะขาดทุนประมาณ 8,000 กว่าบาทหรือประมาณ 10,000 กว่าบาทนี่แหละไม่แน่ใจเพราะฉันยังไม่ได้เช็ค แต่สรุปฉันก็ใจอ่อนและขี้เกียจพูด ฉันก็เลยบอกนางแบบนี้ และฉันก็เลยบอกนางไปว่าฉันจะไม่ใจดีกับเธออีกแล้วนะถ้าเธอยังเป็นคนแบบนี้อยู่ วันนี้เธอต้องส่งเงินมา เพราะว่านางพูด เมื่อวานวันที่ 25 นางบอกว่านางจะส่งเงินมาให้เรา 1,000 วันนี้ หลังนางเลิกงาน แต่ตอนนี้นางก็ยังไม่ได้ส่งเงินมาให้เรา เราก็บอกว่าถ้าเธอยังไม่ส่งเงินมาให้เราตามที่เธอพูดไว้วันนี้ 1,000 บาท เราก็จะไปล็อกห้องเธอ และหลังจากนั้นหากเธอส่งเงินให้เราแล้ว 1,000 บาท และเธอนัดเราอีกวันที่ 15 เธอจะเอาเงินให้เราอีก 4,000 บาท ถ้าเธอ ไม่ ทำตามที่เธอบอกฉันก็จะล็อกห้องเธอแล้วนะ เพราะว่าฉันเคยให้โอกาสเธอหลายครั้งแล้ว พอเธอติดค่าเช่าห้องฉันหลายๆเดือน เธอก็บอกว่าเธอไม่เคยติดทั้งๆที่ฉันก็มีหลักฐานสามารถโชว์ให้เธอได้ทุกครั้ง แล้วเรื่องแบบนี้มันไม่ได้เกิดมาแค่ครั้งแรกนะ ทุกๆคน มันเป็นเพราะความสงสารหรือความโง่ของเราเองก็ไม่รู้ เพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์เกิดก่อนหน้านี้มาแล้วของปีที่แล้ว ที่นางค้างค่าเช่าห้องเรา2 เดือนและนางจ่ายแค่1 เดือน เราก็อนุโลมให้นาง เพราะว่าเราเห็นว่านางป่วยแล้วเราสงสารแล้วมัน แบบ ไป ชนกับปีใหม่พอดีเราคิดว่าเราให้ของขวัญปีใหม่กับนาง แต่เนี่ยเหตุการณ์เนี้ยเกิดมาอีกแล้วเนี่ยครั้งที่2 ครั้งที่2เนี่ยคือค้างค่าเช่าห้องเรา3 เดือน สรุปเราก็เลยยอมเข้าเนื้อตัวเอง และเราก็ยื่นข้อเสนอไปให้นางเลยว่า ฉันจะไม่ใจดีกับเธออีกแล้วนะ วันที่ 26 วันนี้ ถ้านางยังไม่จ่ายเราอีก 1,000 บาท วันพรุ่งนี้ 27 6 โมงเย็น เราก็จะไปล็อกห้องนาง หรือว่าถ้าหากนางจ่ายแล้ว 1,000 บาท แต่หากวันที่ 15 นาง ยังไม่จ่ายเรา เราก็จะ ไป ล็อกห้องนางเหมือนเดิม เพื่อ ไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้อีก และวันที่ 15 นางก็จะต้องหาตังค์ 4,000 บาทมาจ่ายเรา และ หากวันที่ 15 ยังหา ถ้าหากวันที่ 15 นางหาตังค์มาจ่ายเราได้แล้ว และนางก็ต้องพยายามหาตังค์มาจ่ายเราอีก 5,000 บาท เพราะว่ามัน นางก็ต้องได้จ่ายค่าเช่าให้เราน่ะทุกวันที่ 25 เหมือนเดิม ถ้านางไม่มีมาจ่ายให้กับเรา เราก็จะล็อกห้องอีก เพราะว่าเราจะไม่ยอมใจดีกับคนคนนี้อีกต่อไป เพราะว่าเราเคยใจดีเอ็นดูเขา ตอนเขาป่วยไม่มีเงินรถล้มเป็นแผลถลอก ฉันไปทวงค่าเช่าห้องบอกว่าไม่มี ฉันก็อุตส่าห์ ไปเอายานอกที่ลูกค้าฉันซื้อมาฝากฉันน่ะในประเทศไทยไม่มีขายด้วยนะ เป็นหลอด ถ้ารวมค่าภาษีอะไรแล้วถ้าเอามาขายในประเทศไทยก็น่าจะหลอดละ 2,000 3,000 ได้อะฉันก็เอาไปให้ใช้แบบฟรีๆ เพราะความสงสาร เพราะความสงสารแต่เขาไม่เคย คิดถึงบุญคุณที่เรามีให้กับเขาเลย นี่แหละมันก็เลยเป็นคำ ที่มาคำว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด คนเราสามารถทำดีกับทุกๆคนได้ แต่หากคนที่เราทำดีด้วยแล้วหากเขาไม่เห็นความดีของเรา เราก็ ไม่จำเป็นต้องไปทำดีกับเขาอีกต่อไป เหมือนกับที่เราจะกระทำอยู่ในตอนนี้ เมื่อฉันเป็นนางฟ้ากับคุณ คุณไม่เห็นฉันเป็นนางฟ้า และนับจากนี้ต่อไปฉันก็จะกลายเป็นซาตานให้กับคุณเอง ฉันจะไม่ยอมผ่อนผันอะไรใดๆให้กับคุณทั้งสิ้น เพราะว่าทั้งที่ผ่านมาเวลาเธอจ่ายค่าเช่าห้องฉันเลทฉันก็ไม่เคยคิดดอกกับเธอ แม้แต่วันเดียว เพราะว่าเมื่อฉันรู้ว่าเธอไม่มีตังค์จริงๆฉันก็สงสารแต่เธอไม่เห็นความใจดีและหวังดีของฉันเลยนี่แหละเป็นคำ ที่มาของคำว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดก่อนเราจะทำดีกับใครสักคนลองคิดให้ดีๆก่อนว่าคนคนนั้นสมควรที่จะได้รับ ความดีความเมตตาที่เราจะมอบให้เขาไหม